ปัญญา 5 ดาว
ท่านผู้ชมตอนนี้บอกไม่ได้แล้วลุ้นทุกครั้งว่าเมนูใหม่มันจะเป็นประเภทอะไรคุณแอนนา
อย่างแรกเลยตัวชูโรงของร้าน
ซาซิมิปลาไทย
แน่นอน อาหารไทยนึกถึงอะไรคะ
อะไรน้ำพริก
ก็ต้อง
อะไรต้องเผ็ดเผ็ดอ่ะเผ็ดแซ่บ
แซ่บๆต้องแซ่บๆ
เผ็ดแซ่บ
อืม
ญี่ปุ่นกับความแซ่บมารวมกัน
เอาชักน่าสนใจแล้วดูเลยนะ
เราต้อง
ครับ
เราต้อง
ชิมแล้วล่ะค่ะ
ต้องเห็นภาพเนาะ
เอางั้นดูว่าเป็นยังไงฮะ
อื ม
นี่เหรอ
น่าทานมากดูดีค่ะ
เฮ้ย ปกติเราจะเป็นปลาดิบแล้วเราก็จะไม่มีก็คือปลาดิบอะครับใช่ไหมก็คือตัวเขาใช่ไหมแต่เราเห็น
โชยุวาซาบิทั่วไป ใช่ แล้วทำเป็นยำซึ่งหลอยเนี่ย
อืม
จะยำปกติไม่ได้สิมารายการ
โอ้นี่ไม่ใช่ยำทั่วไปอีกเหรอ
ไม่ใช่ค่ะจะไม่ใช่ยำเหมือนยำไข่อินยำสามไข่ยำวุ้นเส้นทั่วไปจานนี้เราจะใช้เป็นปลากุดสลาด
แปลว่าต้องเหมาะกับ ไม่ อ่ะ กุ
อ
ค่ะ
สลาดใช่ไหมืเขาจะเข้ากันใช่
ม
ใช
ไหมเราจะไม่เอาปลาแดงหลีเพราะว่า
่ แดงเหลียมันจะมีความมันเกินไปนะคะ
ไม่เหมาะกับยำ
อาจจะเลี่ยนไป
มันจะน้ำยำอ่ะน้ำยำมันพอมันดูดน้ำยำปุ๊บมันอาจจะเลี่ยนแล้วก็เละมีความเละอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ากุสลาดเนื้อจะค่อนข้างหนึบกว่าแน่นกว่า
อ๋ออันนี้เลย จึงคงความเป็นปลาดิบอยู่
เนาะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ยำไม่
ความพิเศษของยำจานนี้เลยนะคะนี่ส้มโอ
ของยำนะ ที่เหมาะสมพริก โอ้นี่
พริกปกติยำอ่ะก็จะออกรสชาติเผ็ดเค็มเปรี้ยวอยู่แล้วจะหวานน้อยมาก
ค่ะ อืม
แล้วทีนี้เราเพิ่มความสดชื่น
โอ
ความตัดเลี่ยนด้วยส้มโอ
้
อ๋อ
เขามาตัดหวานตัดอะไรตรงนี้ด้วย
ใช่แล้วก็พิเศษของที่ร้านก็
อืม
จ้าจ้า
คือจะมีมะพร้าวคั่ว
ฮะนี่เหรอนี่เหรอ
มะพร้าวคั่ว
ใช
อ๋อข้างบนคือมะพร้าวคั่วเห
่ข้างบนคือ
กำลัง
รอคะ
มะพร้าวคั่วค่ะ
ถามเลย
อ๋
นะ
เขาจะมา
อ
เอาละสิ
ช่วยในเรื่องของอะไรครับมัน
ก็คือความมันความหอมของเขา
โอ้โห ก็เลยได้ความเป็นญี่ปุ่นบวกไทยเพราะนี่
อุ๊ย
อืมอืม
คือปลาไทย
น่าละว่าเป็นยังไง
เวลาทานก็คือเอาเนื้อปลามาแล้วก็ทยอยเอาเครื่องอะค่ะใส่กับเขาแล้วก็ตัก
อ่ะคือยังไง อ๋อ
ทานเป็นคำ
ค่อยๆเอามาเอาแล้วค่ะ
อืม
แปลกไหมมีความแปลกใหม่แต่ว่า
อืม
ปลาดิบยังอยู่
อืม
จะกรุบๆมันๆ
อันนี้เราจะค้นหา และเล่าเรื่อง
อืม
วัฒนธรรมไทยละ
อืม
อาหารไทยเข้ามาแล้วผ่านปลาดิบหยุด
พิมรู้สึกว่าแบบมันกินแล้วมันมี dynamic อะคือกินแล้วแบบว่า
เราอย่าหยุด ใช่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 
เรากินไปอะเราจะรู้สึกเผ็ดก่อน
ค้นหา
เราไป
แล้ว
อืม
เจอนู่นเจอนี่
พอเผ็ดปุ๊บเอ้ยมันมีปลายหวานพอหวานเสร็จอะมันจะมีความมันตอนปลาย
แต่มันตั้งต้นจากปลาดิบไงใช่ไหม
ใช่
อืม
อืม
แล้วปลาดิบนี่เป็นปลาดิบไทยนะ
มันแตกต่างกับยำทั่วไป
ใช่
มัน
ยำทั่วไปอาจจะ
ค่ะ
ไม่ใช่ยำเลย
เป็นยำซีฟู้ด
อ่ะ
เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดมายำ
ใช่
แล้วไปคลุกกับ
แต่อันนี้ไม่ใช่เลยใช่อันนี้เหมือนเป็นยำโบราณ
โอ้โหมันดีมาก
ประมาณนั้นมีกุ้งแห้งมีถั่ว
ใช่ไหม มีความเหมือนยำโบราณที่มีเอาตัวส้มโอเข้ามามีมะพร้าวคั่ว
ใช่ ให้ ความโบราณก็คือมะพร้าวคั่ว
ใช่ความโบราณคือมะพร้าวคั่วแล้วมันใครที่เคยกินพวกแบบว่ายำมะม่วงหรืออะไรเงี้ยมันจะมีความน้ำยำเป็นแบบนั้นน่ะชอบมากเพราะว่าทำให้รู้สึกว่าจานนี้ทานแล้วสดชื่นครับ
สุดยอด ผู้ ปกติจะแนะนำ ลูกค้าหรือว่าชาวไทยอ่ะโดยเฉพาะที่จะไปหัวหินให้มาลองชิมแต่ตอนนี้อยากจะพูด ไปถึงคนญี่ปุ่น เน้นเลยว่าคนญี่ปุ่นอะลองมาทานว่าซาซิมิของท่าน
อยากให้มาลอง
ได้เติบโตมาเป็นอย่างนี้แล้วยำก็เป็นยำพิเศษเฉพาะเมนูนี้ด้วยก็เลยคงความเป็นหลายๆอย่างรวมอยู่
จานนี้ประมาณเท่าไหร่อ่ะ
แล้วหายาก
จานเนี้ยจะชื่อว่าหรอยยำซาซิมิจะอยู่ที่
ชื่ออะไรนะ
หรอยยำซาซิมิ
ร้อยเอาร้อยก็คือชื่อร้าน
ใช่
ร้อยแล้วก็ยำเพราะว่าเป็นยำ
หรอยยำ เพราะหรอยเป็นคนคิดหรอยเป็นคนยำ
แต่มันเป็นซาซิมิ
ร้านหรอยเป็นคนยำเนอะใช่หรอยยำซาซิมิค่ะ
ก็เลยเป็นร้อยยำซาซิมิ
ยำซาชิมิ
ใช
อ๋อเป็นอย่างนี้
่ จานนี้จะอยู่ที่750 บาทนะคะเป็นปลากุสลาด
โอ้ย่อมเยาย่อมเยาเนอะ
แซ่บ
อ่ะเยี่ยมเลยมา
คุณแอนนาครับ
อะไรอร่อยสรุป
ฝากร้านหน่อยครับ
ร้านหรอยในหลืบนะคะคือณปัจจุบันตอนนี้ร้านจะมี2ร้าน2สาขาดั้งเดิมเลยก็คือหรอยในหลืบที่อยู่ในตรอกในซอยนั้นนะคะจะอยู่ซอยชลประทาน37ส่วนร้านที่2ที่เพิ่งจะขยายมาจะอยู่หน้าปากซอยไม่ไกลกันมากค่ะใช่แล้วขยายเพื่อว่ารองรับลูกค้านะคะก็คือร้านแรกเนี่ยร้านในจะเปิดตั้งแต่
เดิมๆนะ ก็ใกล้กันนะร้านเดียวกัน จ้ะ จ้ะ
11 โมงถึง 3 ทุ่ม
จ้ะ
ส่วนร้านนอกจะเปิดตั้งแต่บ่ายโมงถึงเที่ยงคืนค่ะ
จะเป็นหรอยยำซาซิมิเมนูใหม่
ใช่ค่ะ
ครับผม
ล่าสุดก็ไปลองดูนะอร่อยมากนะครับนี่คือทั้งหมดของร้านหรอยในลืบนะฮะร้านนี้ก็จะได้เข้าสู่ทำเนียบร้านอร่อยก็ขอมอบแล้วก็การันตีว่านี่คือร้านอาหารระดับปัญญา 5 ดาวหรอยในลืบมอบให้ด้วยครับ
ร้านหรอยในหลืบร้านดังหัวหินที่นำปลาทะเลไทยมาทำเป็นซาชิมิได้อร่อยไม่แพ้ปลาญี่ปุ่นและขอเชิญไปชิมหรอยยำซาชิมิเมนูใหม่ของร้านหรอยในหลืบที่เกิดขึ้นในรายการปัญญา 5 ดาวซาชิมิปลากุสลาดราดด้วยน้ำยำสูตรไทยโบราณเพิ่มความเปรี้ยวอมหวานด้วยส้มโอหรอยยำซาชิมิ ปัญญา 5 ดาวพรุ่งนี้พบกับหมูย่างเมืองตรังตัวใหญ่หมักถึงเครื่องและวิธีการกินแบบคนตรังแท้ๆ
แล้วแต่ชอบเลยอ่ะตัวไหน
ดูว่าข้างในที่หมักเหมือกเป็นยังไง
ให้มัน
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยเป็นอย่างนี้เหรอ
เหมือนหมูแดงเลยอ่ะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นทุกจุดอย่างที่บอกว่าจะมีเครื่องเทศเอ่ยน้ำผึ้งเอ่ยหรืออะไรเนี่ยมาอยู่ในนี้หมดเลย
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับต้องถึงครับ
โอ้โหหอมมากเลยอ่ะ
และเมนูสุดแปลกของจันทบุรีที่นำผลไม้มาทำอาหารคาวหลายเมนู
ผลไม้จันทร์
มีผลไม้เยอะเลย
มีเยอะ หลายอย่างขายผลไม้คู่กับอาหารหรือไงคะ
ไม่ได้ขาย
แล้วเอาผลไม้มาทำอะไรคะ
ทุเรียนตอนนั้นราคาตกต่ำก็เลยทำแกงมัสมั่นทุเรียน
เดี๋ยวอย่าบอกว่าเอาผลไม้มาทำเป็นอาหารแล้วนี่แสดงว่าตัวมังคุดละกำนี่ก็มาทำอาหารด้วยสิ
ทำอาหารด้วย
ทุกอย่างเอามาทำอาหารได้หมดเลยเหรอครับแม่
ฮะ
ค่ะ
ปัญญา 5 ดาว